สินค้าบรรจุกล่องสวยงามพร้อมหูหิ้ว โมบายนกฮูกมีรีโมทค่ะ ตัวโมบายสามารถหมุนได้ 360 องศา มีเพลงกล่อมนอนมากถึง 300 เพลงค่ะ มีเพลงดนตรีภาษาอังกฤษเสริมพัฒนาการ 14 เพลงค่ะ มีนิทานภาษาอังกฤษ
Intelligent duck.
4 เรื่อง ค่ะ
The little duck was called the fox and English. Father,
มีคำศัพท์มากถึง 143 คำค่ะ
mother, aunt, nurse.
ตัวโมบายสามารถใช้เป็นเขย่ามือได้ค่ะ